มาดูศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ครับฉลามชลชลบุรี FC ก็เอาชนะ TOTSC 1-0 ทวงตำแหน่งรองจ่าฝูงคืนมาได้สำเร็จครับ
ฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก 2011 ที่สนาม TOT Stadium เจ้าบ้านนักเตะฮัลโหล TOT SC อันดับ 16 ของตารางสวมเสื้อสีฟ้า เปิดบ้านพบกับสโมสรชลบุรี FC อันดับ 3 เริ่มเกมได้เพียง 16 นาทีทีมเยือนฉลามชลก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากเนลฟาเบโนดาวยิงชาวบราซิเลียน ช่วยให้ทีมขึ้นนำในครึ่งแรก 1-0 ครึ่งหลังเกมส่วนใหญ่ยังตกเป็นของทีมเยือน แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำประตูเพิ่มได้ทำให้ครบ 90 นาทีชลบุรีบุกมาเอาชนะ TOT SC 1-0 เก็บ 3 คะแนนสำคัญไว้ได้สำเร็จ พร้อมกับแซงเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดกลับขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงได้อีกครั้ง
และเข้าทำประตูที่หนึ่งให้กับสโมสรชลบุรี FC ครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
โดยหลังเกมคู่นี้ก็เกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งของแฟนบอลเกิดขึ้นเนื่องจากในระหว่างการแข่งขันนั้นมีแฟนบอลรายหนึ่งสวมเสื้อของเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดเข้ามาในสนามและได้ตะโกนต่อว่าสินทวีชัยอทัยรัตนกุลผู้รักษาประตูของชลบุรี FC ซึ่งหลังจบเกมกลุ่มแฟนบอลของฉลามชลที่ไม่พอใจการกระทำดังกล่าวก็ได้พยายามหาตัวแฟนบอลรายนี้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็สามารถเข้ามาควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ทัน
เล่นฟุตบอลไทยลีก
ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นราชนาวีสโมสรเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ BEC เทโรศาสนะ1-0 และ SCG สมุทรสงคราม FC แพ้นักเตะกว่างโซ้งมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดไป1-4 สรุปตารางคะแนนล่าสุดจ่าฝูงยังเป็นนักเตะปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ PEA แข่ง 18 นัดมี 45 คะแนนทิ้งอันดับ 2 ชลบุรี FC อยู่ 7 คะแนนส่วนอันดับ 3 เป็นเมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดแชมป์เก่าแข่ง 18 นัดมี 37 คะแนน